ดูดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายน ทางด้านการงาน ครึ่งปีหลังนี้ปังเวอร์ โดยเฉพาะด้านการงานรุ่งพุ่งดี กิจการเริ่มคึกคักลงตัว จะมีข่าวดีจากวงใน หากใครที่ทำงานประจำ มีตำแหน่งใหม่ให้รอลุ้น มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ทางด้านการเงิน หาเงินเก่งก็จริง อย่างไรก็ตาม อยากเตือนคนราศีนี้ อย่าแบกภาระหนี้สินมากเกินความจำเป็น ความรับผิดชอบรายจ่ายค่อนข้างสูง ขอให้อดทน และวางแผนการเงินให้ดี สำหรับลาภลอย ยังมีมาให้ลุ้น มีเกณฑ์รับทรัพย์ใหญ่แบบไม่คาดฝัน ทางด้านความรักจะมีรักพินาศขาดสะบั้น เพราะโดนอิทธิพลของดาวพระเสาร์เข้ากฎเกณฑ์ดวงซ้ำ ดวงแตกร้าว คนโสดยังไม่ใช่จังหวะดี คุณยังไม่มีโชคด้านความรัก สำหรับคนที่มีคู่ระวังเกณฑ์เลิกลา เพราะปัญหาเก่าๆสะสมมานาน ทางด้านสุขภาพ เน้นเรื่องสุขภาพของผู้สูงวัยภายในบ้าน มีเกณฑ์ไม่สบาย เจ็บป่วยบ่อย หมั่นพาท่านไปตรวจเช็คร่างกายสม่ำเสมอ วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวง หาโอกาสไปไหว้พระปรางนาคปก ที่วัดนาคปก ลอดใต้โบสถ์ถวายสังฆทาน เป็นมงคลแก่ดวงชะตา